ยิงอีกแล้ว หลังจากรายชื่อเจ้ากันธนวฒน์นะครับได้หายไปจากรายการศึกฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ คัพของอังกฤษเกมเลสเตอร์ซิตี้เจอเซาท์แฮมป์ตัน เจ้าตัวถูกส่งลงไปช่วยทีม ยู ยี่สิบสาม ของเลสเตอร์ซิตี้ในศึกพรีเมียร์ลีกสองดิวิชั่นหนึ่งนัดที่ ยี่สิบเอ็ด ของฤดูกาล เกมนี้ก็เป็นเกมที่เลสเตอร์ซิตี้นะครับที่ต้องเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันในชุด ยู ยี่สิบสาม ส่วนรายของเจ้ากันธนวฒน์นะครับวันนี้มีรายชื่อเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด ตัวแรก โดยเกมนี้นะครับเป็นจาคอบเวลเคลินครับยิงให้เลสเตอร์ขึ้นนำก่อนในนาทีที่ สามสิบหก อีก สาม นาทีต่อมานะครับเป็นจาคอบเวลเคลินคนเดิมนะครับกดอีกหนึ่งลูกทำให้เลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบสาม นำเป็น สองประตูต่อศูนย์ เกมมาถึงนาทีที่ สี่สิบแปด นะครับเป็นไทริสเชสครับทำประตูลูกที่สามให้เลสเตอร์ทิ้งห่างไปอีกหนึ่งลูก เกมเดินทางมาถึงนาทีที่ เจ็ดสิบ นะครับเจ้าบ้านก็ได้เฮอีกหนึ่งครั้งครับจากการทำประตูของเจ้ากันธนวฒน์ซึ้งจิตถาวร เป็นโคดาซิวานะครับยิงให้เลสเตอร์อีกหนึ่งลูกในนาทีที่ แปดสิบ และในนาทีที่ แปดสิบสี่ นะครับเป็นจาคอบวิลเคลลิงนะครับกดอีกหนึ่งลูกนะครับทำให้เจ้าตัวนั้นสามารถยิงทำแฮตทริกให้ตัวเองได้ในเกมนี้ ส่วนคะแนนของทีมเลสเตอร์ ยู ยี่สิบสาม นะครับ ทีมมี ยี่สิบ คะแนนจากการแข่งขัน ยี่สิบเอ็ด นัดนะครับผลงานชนะ หก เสมอ สอง แพ้ สิบสาม อยู่ในอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง ส่วนจ่าฝูงนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ลงแข่ง ยี่สิบเอ็ด นัดพวกเขามี สี่สิบเจ็ด คะแนน ส่วนโปรแกรมการแข่งขันของทีมเลสเตอร์ซิตี้นะครับในเกมพรีเมียร์ลีกสองพวกเขาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอล ยู ยี่สิบสาม ในคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ในเวลาตีหนึ่ง นี่ก็เป็นผลงานของเจ้ากันธนวฒน์ซึ้งจิตถาวรและเพื่อนร่วมทีม ยู ยี่สิบสาม นะครับก็หวังว่าจะมีโอกาสมีรายชื่อขึ้นไปชุดใหญ่อีกในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดต่อไปนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เจ้ากันธนวฒน์ด้วยนะครับหวังว่าเจ้าตัวจะสร้างผลงานและมีรายชื่อไปในศึกพรีเมียร์ลีกในนัดต่อไปได้นะครับและก็สามารถสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ลงเล่นเพื่อสร้างความสุขและสร้างประวัติศาสตร์ให้คนไทยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ